สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะนำเสนอเมนูเด็ดค่ะ เมนูนี้ก็บ่ได้ทำกินโดนแล้วค่ะ เห็นหน้าตาแล้วก็พอจะรู้ๆอยู่เนาะค่ะ เป็นเมนูหยัง ไก่ผัดตะไคร้นั่นเอง เนื้อที่ใส่ผัดจะเป็นบริเวณอกไก่ จะบอกว่าชิ้นนี้ใหญ่คักขนาดค่ะพี่น้อง เฮาผัดชิ้นเดียวก็ได้ปริมาณหลายอิ่มสองเท่าเลยค่ะ มาเบิ่งเครื่องเทศของเฮาก็จะมีตะไคร้เป็นหลักเนาะค่ะ พริกแห้ง พริกแดงจินดาสด กระเทียม พริกไทย แล้วก็ใบมะกรูด ขั้นตอนแรกเฮาก็ทำความสะอาดอกไก่ โดยใส่เกลือล้างคาว แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าสองน้ำ ส่วนผักก็คือเก่าค่ะ ล้างด้วยน้ำเปล่าสองน้ำ หลังจากนั้นก็นำเครื่องเทศและไก่มาหั่นเป็นชิ้นๆ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตำเครื่องผัดค่ะ ใส่พริกแห้งห้าเม็ด พริกสดแดงจินดาสามเม็ด พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมห้ากลีบ ตำส่วนผสมต่างๆให้แหลกพอประมาณ พี่น้องมักรสเผ็ดรสจัดก็สามารถเพิ่มพริกได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำเมนูไก่ผัดตะไคร้ เดี๋ยวมาทอดไข่ดาวก่อนเนาะค่ะ คุณหวานเจี๊ยบเพิ่นมักกินไข่ดาวค่ะ ฉันเลยจัดให้เพิ่นเต็มๆเลยสองฟอง ส่วนฉันเอาฟองเดียวก็พอค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฉันกำลังลดน้ำหนักค่ะ วิธีทำไข่ดาวก็เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ แล้วแต่พี่น้องสิมักแบบใด มักแบบกรอบ หรือว่ามักแบบยางมะตูมก็จัดได้เลยค่ะ ถ้ามักแบบกรอบๆก็ใช้เวลาทอดโดนจักหน่อย เฮ็ดเมนูไข่ดาวเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะทำเมนูไก่ผัดตะไคร้ค่ะ กระทะตั้งน้ำมัน พอน้ำมันเดือด เอาเครื่องผัดลงไป จะใส่ไฟอ่อนในการผัด พอผัดพริกหอมเหลืองได้ที่ ก็ใส่เนื้อไก่ที่เฮาหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนการผัดไก่นี่เฮาสิใส่ไฟปานกลาง ผัดไปเรื่อยๆ ใช้เวลาบ่เกินสิบนาทีค่ะ ไก่ก็เริ่มสุก ในการผัดไก่นี่ฉันจะใส่น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าจะมีน้ำมันบริเวณหนังไก่อยู่แล้วค่ะ ถ้าน้ำมันหลายเกินไปมันก็จะเฮ็ดให้รสชาติเฮาบ่แซ่บเนาะค่ะ มันจะออกเลี่ยนๆ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรุง ใส่ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียวอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสผงนัวอย่างละหนึ่งช้อนชา ส่วนน้ำตาลจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จะเน้นหวานนิดๆ หรือว่าพี่น้องมักรสชาติแบบใดก็จัดไปเด้อค่ะ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน ตามด้วยตะไคร้หั่นชิ้น ตะไคร้ของเฮาจะหั่นบ่ใหญ่เนาะค่ะ จะหั่นออกไปทางฝอยพู้นล่ะ เวลาปรุงรสมันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ ยามกินก็จะได้แซ่บๆค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งเฮาก็เทน้ำล้างครกลงไปเลยค่ะ ใส่ไฟปานกลางในการผัดคือเก่าเนาะค่ะ ผัดต่ออีกห้านาที ไก่ก็สุก เฮาก็โรยด้วยใบมะกรูดเลยค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้นี่กลิ่นหอมโหยหวนคักค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะหอมเครื่องผัด หอมใบมะกรูด หอมกระจายไปทั่วหมู่บ้านเลยค่ะ มื้อนี้คุณหวานเจี๊ยบเพิ่นก็โชว์ฝีมือหุงข้าว หุงข้าวหม้อบักใหญ่สำหรับเมนูนี้เลยค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ หน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ กินคู่กับไข่ดาว แซ่บแล้วก็เข้ากันอย่างคักค่ะพี่น้อง หันมาเบิ่งคุณหวานเจี๊ยบจักหน่อยเนาะค่ะ บ่ว่าเมนูใดๆ เพิ่นก็จ่มว่าแซ่บค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีคำบ่นคือเก่า อย่างเช่น คาบนี้อาหารก็เผ็ด รสจัดคัก เพิ่นว่าแซ่บอยู่ แต่ว่าก็สิแสบกระเพาะอีกแล้วเนาะ ฉันก็แนะนำคือเก่าล่ะค่ะ ตักกับข้าวน้อยๆ ข้าวคำใหญ่ๆ แซ่บคือเก่า มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกัน